ทำไมความโกรธจึงควบคุมยากนัก ทั้งที่เราก็รู้ว่ามันไม่ดี บางครั้งเพียงแค่คำพูดไม่กี่คำจากคนใกล้ตัว ก็พาให้ใจร้อนวูบขึ้นมา เหมือนไฟลุกไม้แห้ง บางทีเราเองก็ยังสงสัยว่าทำไมคำพูดเหล่านั้น ถึงได้ส่งผลต่อใจเราอย่างแรง ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่า การโกรธไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่มนุษย์เป็นอย่างนี้ รู้ว่าไฟร้อนแต่ก็ยังเดินเข้าไปใกล้ ความโกรธเป็นเหมือนเปลวไฟที่เผาเราอยู่ข้างใน ไม่ใช่เพียงเผาคนอื่น มันกัดกินความสงบ ทำให้ภาพของโลกเปลี่ยนไปทันที สิ่งที่เคยดีกลับดูน่ารังเกียจ สิ่งที่เคยเข้าใจกลับกลายเป็นคำถาม ในคำสอนหนึ่งของพระพุทธเจ้า มีสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรม8 หรือธรรมที่เป็นเรื่องธรรมดาของโลก กล่าวถึงสภาวะทั้งดีและร้ายที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่เคยหยุดนิ่ง ได้เสียดีชั่ว นินทาสรรเสริญสุขทุกข์ คนที่เรายิ้มให้วันนี้ พรุ่งนี้อาจทำให้เราเสียใจ คำชมที่เพิ่งได้รับเมื่อวาน วันนี้อาจเปลี่ยนเป็นคำนินทา สุขที่เพิ่งเกิดเมื่อเช้า ตอนเย็นอาจกลายเป็นทุกข์ เมื่อใดที่เราเข้าใจว่าโลกหมุนอยู่บนความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ ความโกรธจะลดพลังลง เพราะไม่มีสิ่งใดแน่นอน ลองจินตนาการถึงเรือที่ลอยอยู่กลางทะเล หากเราไม่รู้จักคลื่นลม ก็อาจตกใจทุกครั้งที่มันพัดมา แต่หากรู้ว่าคลื่นคือลักษณะของทะเล เราจะไม่หวั่นไหว โลกก็เป็นเช่นนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นคลื่นธรรมดา การระงับความโกรธ จึงไม่ใช่การบีบคั้นใจให้ฝืนทน แต่เป็นการเข้าใจว่าความโกรธเกิดจากอะไร และจะดับได้อย่างไร พระพุทธเจ้าสอน8วิธี ที่จะพาใจให้พ้นจากไฟโกรธ 1. มองเห็นความไม่เที่ยง เมื่อใดที่เห็นว่าอารมณ์ความรู้สึก ความคิดเห็นทั้งหลายเปลี่ยนได้เสมอ ใจจะไม่ยึดไม่เอาเป็นเรื่องเป็นราว 2. ระลึกถึงผลเสียของความโกรธ เหมือนคนที่เคยถูกไฟลวก ย่อมรู้ว่าอย่าเล่นกับไฟอีก ความโกรธก็เช่นกัน มันทำลายทุกอย่างแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ดี 3. พิจารณาว่าผู้ที่ทำให้เราโกรธ อาจอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก บางคนทำไม่ดี เพราะเขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีกว่านั้น บางคนใช้คำพูดร้าย เพราะเขาเจ็บอยู่ข้างใน หากเราตอบกลับด้วยโกรธ จะไม่ต่างจากการผลักคนที่ล้มให้อีกแรง 4. เปลี่ยนมุมมอง เหมือนมองภาพหนึ่งจากมุมที่ต่างออกไป ภาพเดิมก็ดูเปลี่ยน ความโกรธเกิดจากการมองเพียงมุมเดียวของเรื่อง แต่หากเราขยับใจไปอีกด้าน อาจเห็นความเข้าใจแทนความโกรธ 5. ใช้เมตตาเป็นคำตอบ ในบ้านที่มืดหากเปิดไฟแม้เพียงดวงเดียว ความมืดก็ถอย ความเมตตา เป็นแสงสว่างที่ดับความโกรธได้เสมอ 6. ถอยออกมาให้ห่างจากอารมณ์ บางครั้งไม่ต้องตอบไม่ต้องอธิบาย แค่ถอยออกมานิดเดียว ให้เวลาใจได้เย็น แล้วจึงค่อยกลับไปพูดคุย 7. ฝึกใจให้แข็งแรง ด้วยการเจริญสติ คนที่มีสติเห็นความโกรธตั้งแต่เริ่มก่อตัว ไม่ปล่อยให้มันลาม เมื่อรู้ทันก่อนมันก็ไม่มีแรง 8. ให้อภัยแม้จะไม่สมควรได้รับ เพราะการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนแค่เขา แต่เปลี่ยนใจเรา จากความคับแคบสู่ความกว้างใหญ่ ในชีวิตจริง เราอาจไม่สามารถเปลี่ยนคนทั้งโลกให้พูดดี ทำดีต่อเราได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนใจตัวเองให้สงบขึ้นได้ การไม่โกรธไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือพลังของคนที่รู้จักใจตัวเอง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ไหวเอนตามแรงลม มันไม่ได้แข็งเพื่อสู้ แต่มันหยั่งรากลึกลงดินจึงมั่นคง ใจก็เช่นกันหากหยั่งรากไว้กับความเข้าใจ ไม่ว่าโลกจะพัดพาอย่างไร ใจก็ยังคงสงบได้ บางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องชนะใครในการโต้เถียง แต่ขอแค่ชนะความโกรธในใจตนเอง ก็เพียงพอที่จะมีความสุขในแต่ละวันแล้ว ความสงบไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ตรงข้ามกับความโกรธนี่เอง แค่เรายอมวางก็พบมันแล้ว อยากให้ใจสงบ เริ่มที่ไม่เอาความโกรธมาเป็นเจ้านาย แค่ทำใจให้เป็นเพื่อนของความเปลี่ยนแปลง แล้วใจเราจะพบอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อใจเริ่มเบา โลกก็เบาตาม เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่แบกไว้ไม่ใช่คำพูดของใคร แต่คือความยึดในใจเราต่างหาก คนหนึ่งพูดจาไม่น่าฟังเพียงครั้งเดียว แต่เราย้ำซ้ำในหัวตัวเองนับสิบ เรื่องเล็กจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเราเป็นคนปั้นมันขึ้นเอง เคยสังเกตไหม ว่าบางครั้งเหตุการณ์เดียวกัน ทำไมบางคนยิ้มแล้วปล่อยผ่าน แต่บางคนกลับเก็บมาโกรธข้ามวัน ต่างกันตรงที่ใครให้น้ำหนักกับสิ่งนั้นมากแค่ไหน ถ้าเราเปรียบคำพูดไม่ดีเหมือนก้อนหินก้อนเล็ก แล้วใจก็เหมือนถ้วยน้ำ ถ้วยที่น้ำเต็มอยู่แล้ว แค่ก้อนหินก้อนเดียวก็ล้น แต่ถ้าเราทำใจให้มีพื้นที่ ก้อนหินก็ตกลงไปโดยไม่กระเพื่อมอะไรมาก บางเรื่องแค่รู้ทัน ก็เปลี่ยนได้แล้ว รู้ทันว่าคนอื่นมีสิทธิ์คิดต่าง รู้ทันว่าความไม่พอใจไม่ใช่คำตัดสิน รู้ทันว่าสิ่งที่เราโกรธอาจไม่สำคัญเลยในวันพรุ่งนี้ และที่สำคัญต้องรู้ทันว่าใจที่โกรธคือใจที่กำลังขอให้ตัวเองทุกข์ เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นในใจ ลองถามตัวเองว่า เรื่องนี้สำคัญพอที่จะทำให้เราเสียเวลาทั้งวันไหม คนนี้สำคัญพอให้เราเสียสุขภาพจิตไหม คำพูดนั้นสำคัญพอให้เราทิ้งความสงบไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ปล่อยมันไปเถอะ เพราะเวลาที่ใจเป็นทุกข์ มันไม่เคยมาจากสิ่งที่คนอื่นทำ แต่มาจากการที่เราไม่ยอมปล่อยมันเอง บางทีเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องเอาคืน แค่เดินออกมา พร้อมใจที่ยังไม่เสียก็พอ ลองให้อภัยเหมือนที่เราอยากได้รับการให้อภัย พูดดีเหมือนที่เราอยากได้ยินคำพูดดี เข้าใจเหมือนที่เราอยากให้ใครสักคนเข้าใจเรา เพราะทุกคนล้วนมีแผล บางคนมีแผลที่ตา จึงมองเห็นคนอื่นผิด บางคนมีแผลที่ใจ จึงพูดให้คนอื่นเจ็บ ถ้าเราไม่เพิ่มแผลให้กัน โลกก็จะเบาลงมาก ทุกครั้งที่ชนะความโกรธได้ เท่ากับเราชนะใจตัวเอง และนั่นเป็นชัยชนะที่ไม่ต้องมีใครแพ้ ความสงบที่แท้จริง ไม่ได้มาจากโลกที่เงียบ แต่มาจากใจที่ไม่หวั่นแม้โลกจะวุ่นวาย การปฏิบัติเพื่อระงับความโกรธ ไม่ได้เริ่มที่คนอื่น แต่เริ่มที่ใจของเราเอง เพราะถ้าใจเราสงบ ความโกรธก็ไม่สามารถอยู่ได้นาน เหมือนไฟไม่มีเชื้อ มันย่อมดับไปเอง ยิ่งเราเข้าใจธรรมชาติของโลก ยิ่งปล่อยวางได้ง่าย ยิ่งปล่อยวางได้เร็ว ใจก็ยิ่งเบาเร็ว เมื่อใจเบาความสงบจะเข้ามาโดยไม่ต้องเรียกหา ความโกรธไม่ใช่ของที่เราต้องแบกไว้ตลอดชีวิต เมื่อไหร่ที่วางได้ชีวิตก็เบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จงเลือกเป็นคนที่มีความสงบอยู่ในใจ แม้โลกจะไม่เข้าใจ แม้ใครจะไม่ชอบใจ ก็ไม่เป็นไร เพราะที่สุดแล้วความสงบของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยนอกจากใจเราเอง ใจที่สงบ ไม่ใช่ใจที่ไม่เคยโกรธ แต่คือใจที่รู้จักกลับมาได้ไว รู้ว่าตอนไหนควรหยุด รู้ว่าตอนไหนควรวาง โลกวรรคทั้ง8ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เปรียบได้กับลมหายใจของโลก มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ เหมือนสี่คู่ที่วงเวียนอยู่เสมอ ใครไม่เข้าใจ ก็จะทุกข์เพราะมันตลอด แต่ใครเข้าใจ ก็จะปล่อยวางได้เร็ว และอยู่กับมันอย่างเป็นมิตร เมื่อมีใครนินทา ใจเราร้อนขึ้นมา ลองถามว่าเราจะดับไฟด้วยไฟ หรือจะเลือกใช้น้ำ เพราะเมื่อเราตอบโต้ด้วยโทสะ มันก็เหมือนราดน้ำมันลงกองไฟ แต่ถ้าเรานิ่งเหมือนสาดน้ำลงไป ไฟนั้นก็ดับได้เอง คนที่ฝึกใจจึงไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหา แต่คือคนที่เจอแล้วไม่เผาตัวเองด้วยอารมณ์ ความโกรธไม่เคยมาทำร้ายใครได้มากเท่ากับเจ้าของมัน มันเผาใจจากข้างใน มันสุมอารมณ์ให้เราตัดสินผิด มันทำให้เราเสียคำพูดที่ไม่อาจเอากลับคืน ในทางกลับกัน เมื่อเลือกที่จะไม่โกรธ เราได้ทั้งความสงบ ได้ทั้งปัญญาที่ชัดขึ้น ได้ทั้งความเมตตาที่กลายเป็นพลัง ในหนึ่งวันเราอาจมีโอกาสโกรธเป็น10 ครั้ง แต่เราก็มีโอกาสให้อภัยเป็น10 ครั้งเหมือนกัน สิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตเบาขึ้นในทันที คือการไม่เอาเรื่อง ลองเลือกเงียบเวลาที่ไม่จำเป็นต้องพูด เลือกยิ้มเวลาที่ใจเริ่มร้อน เลือกเดินออกจากวงที่กำลังจะพาเราลงเหว ใจเราเป็นของเรา จะให้ใครมาครอบงำก็ได้แค่เท่าที่เรายอมให้ จะโกรธหรือจะสงบ ก็เป็นสิทธิ์ที่ใจเลือกได้ ไม่มีใครในโลกที่พูดแล้วเราต้องโกรธ มีแต่ใจเราเองที่เลือกจะโกรธต่างหาก ในวันที่เราไม่เอาชนะใคร ไม่โต้ตอบอะไร ไม่ยืนยันว่าตัวเองต้องถูก คือวันที่เราชนะสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือตัวเราเอง และในชัยชนะนั้นเอง ความสงบก็จะเผยตัวขึ้นมาเงียบๆ เหมือนแสงแดดยามเช้า อ่อนโยนอบอุ่น แต่มีพลังพอจะเปลี่ยนวันทั้งวันให้สดใสได้ เมื่อระงับความโกรธได้ โลกที่เคยดูวุ่นวาย ก็จะกลายเป็นที่พักใจอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ เมื่อมองย้อนกลับไป จะเห็นว่าไม่มีความโกรธครั้งไหนเลย ที่ทำให้เราสุขขึ้น หรือเข้าใจอะไรมากขึ้น ทุกครั้งที่เราระงับมันได้ เรากำลังปลดล็อกพันธนาการในใจทีละเส้น กำลังถอดภาระที่เราเคยแบกโดยไม่รู้ตัว และกำลังเปิดทางให้ความสงบเข้ามาอยู่แทน ชีวิตไม่จำเป็นต้องชนะทุกอย่าง แต่ขอเพียงชนะใจตัวเองในวันที่ใจสั่น ขอเพียงไม่ปล่อยให้ความโกรธพาเราหลงทิศ ไม่ให้ความอยากเอาชนะพาเราห่างจากสติ เมื่อความโกรธถูกวาง ความสงบจะเข้ามา เมื่อใจเบา โลกทั้งใบก็เบาตาม และเมื่อเข้าใจธรรมชาติของโลก เราก็จะเป็นอิสระจากโลกได้โดยไม่ต้องหนีไปไหน การฝึกใจ คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อให้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ โดยไม่ทุกข์เพราะโลกนี้อีกต่อไป